สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้จะมา ร่วมศึกษาทำเมนู มังสวิรัติเจแบบไม่จำเจนะครับผมวันนี้ขาเห็ดนะครับ เราจะเอามาแช่น้ำนะครับผม แช่น้ำตอนกลางคืนนะครับผมเช้ามาเราจะมาทำความสะอาดนะครับ เราจะมาทำความสะอาด ล้างให้มันสะอาดนะครับผม อันนี้ผมใช้เครื่องปั่นนะครับ ปกติทำเยอะครับผมเป็น ใส่ในเครื่องซักผ้าอันนี้มันเป็น ไว้ซื้อไว้สำหรับทำขาเห็ดโดยเฉพาะนะครับผมแต่วันนี้จะมา ทำให้ดูนะครับผมก็คือว่า ถ้าพี่ๆท่านใดนะครับ พี่ๆน้องๆท่านใดนะครับผม จะทำทานในครัวเรือนนะครับผมก็ แช่น้ำแล้วก็ล้างให้สะอาดแค่นั้นก็พอครับ ไม่จำเป็นต้องมาใส่เครื่องซักผ้านะครับของผมนี่คือทำจำนวนมากนะครับผมปกติทำหลายโลนะครับผมแต่วันนี้จะมาทำประมาณโลนึงสามารถเอาไปทำ เห็ดปั้นลูกชิ้น ว่า อร่อยกินแล้ว สามารถเอามาทำ ลูกชิ้นทอดมันแล้วก็ไส้เบอร์เกอร์นะครับผมเป็นทำแค่หนึ่งครั้งได้ถึง4เมนูนะครับผมเดี๋ยวน้องเหลิมก็หวังว่า พี่ๆน้องทุกท่านจะ สามารถทำได้นะครับผมก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับผม อันนี้เราจะปั่นนี่เราก็มาปั่น สัก5นาทีประมาณสัก2ครั้งแล้วก็ล้างให้สะอาด แต่ถ้าเรา ทำทานเองในครัวเรือนนะครับนิดๆหน่อยๆก็ แค่ล้างให้สะอาดก็พอครับไม่ต้อง มาใส่เครื่องปั่นนะครับผม ปั่นประมาณ3รอบนะครับผม ปั่นเสร็จแล้วเราไป ปั่นทำความสะอาดนะครับผม เสร็จแล้วเราก็จะไปใส่เครื่องปั่นแห้งนะครับ เราใส่เครื่องปั่นแห้งนะครับผมเนี่ย ปั่นประมาณสองครั้งนะครับผม หมายถึงว่าปั่นแห้งประมาณ2ครั้งก็คือว่าเอาขาเห็ด ลงไปในน้ำอีกรอบหนึ่ง มันกล้องอาจจะโยกเยกหน่อยนะเพราะผมถือกล้องเนาะขออภัยนะครับผมก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามกดไลค์กดแชร์น้องเหลิมโดยตลอดมานะครับผมก็ทำคลิปขึ้นมาเพื่อส่งเสริมคนทานมังสวิรัติทานเจนะครับผมช่วงนี้ภัยพิบัติก็เยอะมากมายนะครับผม ก็ เราทานมังสวิรัติทานเจก็เป็นเพื่อสุขภาพที่ดีของเราครับเพราะเชื้อโรคมันมาจากเนื้อสัตว์นะครับผม มันเปรียบเสมือนกับ พอเราทานเนื้อสัตว์เข้าไปแล้วอะครับ มันเป็นเหมือนแบบว่าร่างกายเรามันเป็น เขาเรียกว่าแม่เหล็กพลังแม่เหล็กพอเราทานเนื้อสัตว์มันมีเชื้อโรคมันก็ดูดเข้าหากันนะครับผม มันก็ spark ทันทีประมาณนี้แต่ถ้าเราทานอาหารมังสวิรัติอาหารเจเนี่ยคือมันเป็นอาหารที่ไม่มีเชื้อโรคของ มันไม่มีเชื้อครับเชื้อของเนื้อสัตว์นะครับผมเวลาเราทาน เข้าไปเวลามันมีเชื้อโรคเข้ามามันก็ไม่ spark เข้าหากันครับผม แล้วเราก็มาใส่ใน นี้แล้วเราก็ จะปั่นประมาณ5นาที ปั่นเลข5ปั่น5นาทีพอมันเสร็จแล้วเราก็จะเอาเห็ดเนี้ยมาใส่ในเครื่องปั่นแห้งอีกรอบหนึ่งนะครับผมคือปั่นนี้ประมาณเนี้ย4รอบ ล้างน้ำอ่ะล้างน้ำให้สะอาด แล้วก็ปั่น2รอบเสร็จแล้วเอามาปั่นแห้ง2รอบแล้วก็เอาออกมา ปั่นแห้งแล้วออกมาล้างแล้วก็ปั่นแห้งเอาออกมาล้างนะครับผม มันเป็นเลข5ก็จะปั่น เราตอนเราแช่เห็ดใช่ไหมแล้วเราก็ จะ แช่เห็ดเกินไว้ตอนกลางคืนเสร็จแล้วเรามาปั่น พอเราเอามาปั่น5นาทีเสร็จแล้วเราปล่อยน้ำทิ้ง แล้วใส่น้ำใหม่อีกรอบนึงแล้วก็ปั่นเสร็จแล้วก็ปล่อยน้ำทิ้งเอาออกมาปั่นแห้ง ครั้งหนึ่งพอแห้งเสร็จแล้ว เอามาใส่ ในน้ำล้างอีกรอบนึงแล้วก็ปั่น นะครับผม ปั่นแห้งอีกรอบนึงแล้วก็เสร็จสิ้นแล้วนะครับผม ก็คือเราจะปั่นแห้งประมาณ2รอบแล้วก็มาล้างน้ำอีก2รอบ เท่ากับเราล้างน้ำประมาณ4รอบ พอเราปล่อยน้ำทิ้งเสร็จแล้วนะครับเรามาใส่เครื่องปั่น ไปปั่น กันนะครับผม โอเคนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะ ใส่ กระมังเสร็จแล้วเราจะไปทำความสะอาดนะครับผมเอามีดเขี่ย เห็นตรงดำๆไหมครับนะครับเราจะเอามีดตัดออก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 นะครับผมอย่างเงี้ย ตัดออกนะครับผมให้มันสะอาด นะครับ อย่างเงี้ยเราจะตัดออกนะครับผม อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ
เราจะเอามีดตัดขามันนะครับผมเขี่ยๆตรงที่มันสกปรกสกปรกออกนะครับ เราเขี่ยตรงที่มันสกปรกตรงดำเศษดำๆนะครับ เอามีดเขี่ยๆออกตัดออกเล็กน้อยครับผม เมนูนี้ก็ต้องขอบคุณแม่ครัวพี่สามากนะครับ
สานะครับ ต้องขอบคุณนะครับผมถ่ายทอดวิชาให้ แล้วเราจะเอาขาเห็ดที่เราทำความสะอาดเสร็จแล้วนะครับผมใส่เครื่องปั่นนะครับ ไปกำปั้นหนึ่ง นะครับผม เสร็จแล้วเราใส่น้ำสะอาด
เองจะทิ่มมือใกล้ๆตา จะได้รู้เวลานั้นนี่นะอย่างนี้นะ อย่างเมื่อวาน
แล้วเราไปปั่นนะครับผม
หนูนั่นแหละเรื่องเกลือ
ปั่นให้ละเอียดใส่ในตะแกรงนะครับผม น้ำเป็นน้ำสะอาดนะครับผม น้ำที่เราจะกรองในนี้แหละ เราน้ำมันเอาแต่เนื้อมันนะครับผม พอเราปั่นเสร็จแล้วนะครับผม เราจะกรองนะครับ เอาแต่เนื้อ แล้วเราก็กดให้น้ำมันลงไปนะครับผม น้ำมันก็จะลงไปในหม้อ น้ำเราก็จะเอาทิ้ง นะครับผม เราจะเอาแต่เนื้อมันอย่างเดียวนะครับผม เดี๋ยวรอให้มันสะเด็ดแล้วก็กด เอาแต่เนื้อมันนะครับผมไปทำ นะครับ ใส่ผงซุปลงไป ใส่พริกไทยป่นลงไป น้ำมันหอย หรือซอสเห็ดหอมเจลงไป เกลือ
อย่างนี้อันนี้คือล้อลงใช่ไหมพออันนี้พอเราจะให้มันเลื่อนเราก็ยกขึ้น
ผสมคละเคล้าให้
เราถอยกลับถอยหลัง
ใส่ผงซุป
ว่าเรา
ชิมให้ได้รสชาติ ถ้าไม่โอเคเราก็ปรุงใหม่อีกรอบหนึ่ง เราจะใส่แป้งหมี่กึ่ง
จะเลี้ยวไปไหนจะกลับถึงจะหันยังไงเนี่ยเราบอกเราจะต้อง
ไส้กรอก ลูกชิ้นใช่ไหมพี่ ลูกชิ้นแล้วก็
หายเหนื่อยแล้วทำต่อ
ไส้แฮมเบอร์เกอร์ แล้วก็เขาเรียกอะไรนะ เห็ดกำปั้น แล้วก็ลูกชิ้น แล้วก็ไส้แฮมเบอร์เกอร์ แล้วก็ทอดมันทำมันเหมือน
ยกขาตัวเองได้
ยกขาขึ้นได้ไหม
เดี๋ยวเราใส่แป้งหมี่กึ่งไปก่อน
ยกขึ้นไปวางพาดไว้โน่น นั่น อีกข้างเลยเพราะว่าคนที่รู้ดีที่สุดคือตัวเรา
ใส่แป้งหมี่กึ่งไปก่อน
ถ้ารู้สึกเมื่อยเอาลง เราก็เปลี่ยนมั่งจากสองขาเป็นข้าง
ความรู้ในปราชญ์อย่าใจแคบเกินไป การถูกเอาใจ ย่อมทำลายปรัชญา ประตูแลยานตนให้ตื่น
พี่สาเราจะรู้ได้ไงว่ามันพอไม่พอ
พระสงฆ์ไม่มีใครต่อยอดชีวิตให้พระสงฆ์
อันไหนเนี่ยเหรอ
ใช่
ก็เนี่ย
เข้าใจไหม
มันไม่ติดมือเห็นไหม
คำว่าชีวิตต่อยอดชีวิตให้เราเนี่ยก็คือเรารู้คนเดียวคนอื่นไม่มีใครรู้พระสงฆ์จะควรจะจัดสรรอะไรของตัวเอง
มันไม่ติดมือ ใส่แป้งมีกึ่งไปเรื่อยๆแล้วก็ทำ
เราพระสงฆ์
สูตรคล้ายๆกับไส้เกี๊ยว
ใครจริงใจกับเราหรอก
มะระยัดไส้เนาะ
ความจริงใจเนี่ยไม่ว่าลูกว่าผัวพี่น้อง
ประมาณนั้น จะไม่ติดมือนะครับขึ้นมา
อย่าง
อืม
ความจริงใจอยู่ที่ตัวเราจะมีความจริงใจกับตัวเราได้แค่ไหน อะไร
ใส่น้ำมันงา พอยังพี่ ได้ที่ได้อะไรแล้วมันจะไม่ติดมือไหม
มันไม่ใช่สมมตินะ
ต้องขอบคุณแม่ครัวพี่สานะครับที่มาถ่ายทอดวิชาให้นะครับผม
พระสงฆ์ ตายแล้ว
อยากจะส่งเสริมคนทานมังสวิรัติทานเจนะครับผม
เราเหลือเวลาอยู่ในโลกนี้ไม่สร้าง
ไส้เบอร์เกอร์เรา เอาใส่พิมพ์นะครับเป็นกลมๆถ้าไม่มีก็เอาท่อ PVC ตัดเป็นกลมๆนะครับผมแบนๆนะครับผม เราก็เอาไปนึ่งนะครับ
ช่วยคนเดิมชายหญิง ทุ่มเทใจได้พบ สุข
ถ้าไม่มีล่ะ
ท่อ UPVC ก็ได้ ท่อสีฟ้าๆนั่นน่ะ เอาให้มันใหญ่ขนาดนี้
ท่อ PVC
อืม
เรามาตัดเอาใช่ไหม
ใช่
ตัดเอา
มันตึกไออยู่หั่นน่ะ ฮะ
ไส้เบอร์เกอร์เนาะ
อืม
ไส้เบอร์เกอร์
อันนี้มันวางไม่ได้แล้วว่ะ
เสร็จแล้วเราเอาไปนึ่งประมาณ 30-40 นาทีครับผมแล้วเก็บ ฟิตแข็งนะครับผมเก็บไว้ทำทานได้นานนะครับผมไส้เบอร์เกอร์นะครับ เราไปดูกัน ไส้เบอร์เกอร์ สวยงามตามท้องเรื่อง
ตอนนั้นเนี่ยมันคือของโตไปมันบอกเตะเราไปติดเนี่ยนะพวกนั้น
ตักออกเลยนะครับ
ต้องอย่างอ่านอ่ะแต่ก็บอกเออตอนนี้ อย่ามันต้องปากมัน
繁华云烟，念心执着。